สวัสดีครับ สวัสดี
ดีค่ะ
เออไอซ่ายิ่งกันแล้วกันครับ
สวัสดี
พี่น้อง เอ้ยเก่งมากเลย
แล้วคุณก็สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตัว
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับสวัสดี
ลูกๆหลานๆขึ้นยากครับมันขึ้นยาก
เป็น ถ้าจะกินอะไร
อยู่ดีๆที่ล่ะลูก
กินจะได้ไง
แสดงดิ
เห็น AI มันกินขึ้นยากมีจัดเลยครับ
กินอะไร
กุ้ง
อะไรทุกคน
ครับแซลมอนครับมันนี้
มันแฮมแบบ
มีเป็นเด็ก
แซ่บบ่
สด
โอ้ย กินนม ลูกโป่งมันเป็นลูกโป่ง
ตอนใหญ่ โอ้ใหญ่โพด
สลับเป็นลูกโป่งได้แมวล่ะ
ปาด
เมื่อกี้ประกันมากไม่ใช่อ่ะไม่ยัง ไม่ค่อยอยากไหม
อืม
อะไร ที่ขยะ
ครับ
ส้ม
โอ้ เจ๋ว เอ็ดิ
อะไรนะ
ยังลูก น้ำพี่น้ำเลย
ไม่อยากได้โลนน้องคนน่ะ
เอาผ่ามาเสร็จแล้ว
เนาะ
เอาผ่ามาเสร็จ
หอยเอ้ย
โลนคนอยู่ไหน
บ่ปิดฝาแล้วเนาะ
อร่อยอยู่นี่
เอามาเช็ดเลย หมุนไหวจังเลยครับ โอ้จวดขนาดปะ ครับ น้ำตุ่มหน่อย อันนี้ยังเป็นเปลี่ยนอยู่เลยครับนี่
พี่กินหมดแล้ว กินชนะ
อยู่ละ
อะไรก็ชนะ
โอ้ ของแท้
หนึ่ง
ใหญ่โพด
สาม
สุดยาก
และเบอร์สาม โอ้คุณ น้องคุณสาม ออร่าสองพี่หนึ่ง
กุ้งมีหมึก
ไม่ได้ชนะ อ้าวของเล่นมา ฮะ ค่ะ ก็ไปแจกสิ ทุกคนหมดแล้ว แล้วไง ไงต่อ
ปาด ตัวนี้ จิ้มซีฟู้ดครับ
ไม่ได้ของอ่อนช่วย
แม่เอาลาตำ
ไป
กรอบ
พี่จะทำอะไรให้ดูไม่ต้องเรียก เรียกและ
อร่อยอะลูก อย่าง
พี่จะรักตัวเอง
ครับ
เอาไปมั้ง
ซีฟู้ด
ที่จะกิน โอ้โหใหญ่มาก เลยของเรือใหญ่ ใช่ใหญ่
ระวังติดเสือเด้อ ระวังติดเสือด้วยลูก
ใส่น้ำ
เดี๋ยวดูบัว
เอาทับ พูดอะไรไม่ไม่
เบาๆเบาๆ
ใครก็ได้ช่วยปล่อยฉันที ใครก็ได้ช่วยฉันที
เหงื่อแตกได้ป่ะเนี่ย อาหารพระลมหาพ่อดิ
โอ้ยเอ้ยแกะออกไม่ได้
มาเร็ว
ไปขังตัวเองแล้วคุณหันมาจะไปหาพ่อน้อง
พ่อร้อน
ก่อนพี่
ตอนหมกยางไง
ตัวนก ตัวนกคนไหน
ซื้อมาจากสายไหมครับ พอดี
ออล่าตัวนกคนอยู่ไหน
เดี๋ยวเขามากรุงเทพมาธุระ
เนี่ยตัวนกคนอยู่ไหนอ่ะอยู่บนรถมั้งหาไม่เจอ
จอยมื้ออื่นก็ลงอำนาจแล้วครับอะไรลูก
ดูอยู่บนรถ
ไปดูโทรศัพท์ในบ้านไปลูกไป
ไปเล่นในบ้านไปเล่นในห้องนอนไป
ไป
โอเค
ไปไป
เก็บสลัมด้วย
อยู่ในรถ
อะไรลูกปืนนี่ไง วันนี้มาให้น้องเรา แบบซ่อมมัน
แล้วคุณเอาไก่อีด้วย
ดองน้ำปลา
จะได้เอาเอง
ตัวนี้
จะได้เอาเอง
โลละ280 บาท
ให้น้องคุณ
สดด้วย
โอ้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 ลูกอะไร โอ้โอ้โอ้ลมลมเอ๊บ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 
น้ำหอมลูกระวังขาน้ำหอม
เอ๊บลงมาทีนี้ลงมา
งั้นไปเล่นในห้องที่นี่ไปเปิดพัดลมนะคะ
ไป
เราว่า
ครับ
ลูกคุณอ่านให้เราอ่ะ แล้วคุณก็จับในย่าไปนะ ในย่าถึงคุณก็จับในย่า
อยู่กับหลาน เฮ็ดให้เพิ่นกินละนอน
รู้ในย่าตัวของ
เบาๆเด้อ
รับป่ะ
เสียงดังพี่น้อง มาครับมาโอ้ย
เอาละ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  พี่กำลังกลับตัวนะ แต่ละก็ต้องเก็บออล่าเป็นเจ้าของออล่าเป็นเจ้าของ แต่วันที่ก็ขโมยของออล่าเราออล่าก็ยัง
เสียงดังครับ
ในย่า
ทำ เฮ้ย
แซ่บ
หวานเลยวะ กุ้งสดดูตัว โอ้ ยังดินอยู่ตัวนี้
เมื่อห้องก็หกนะครับ เพิ่งได้ลงมา บ่ได้อยู่ห้อง 3 เดือน โอ้ จวดจัด วาซาบ
สดแฮงเนาะ
แซ่บ
คุ้มอยู่
แซลมอนก็แซ่บ เสียงดังแฮง สุดยอดเลยครับ อุ้ย นี่แม่น้องออร่าแกะ มือบ่ว่างผม อันนี้ผสมวาซาบิครับ นี่ใส่โชยุแซลมอน อันนี้เฮ็ดให้ลูกลวกสุกแล้วพากันบ่กิน กินแล้วล่ะว่ากินแต่โต หัวบ่กิน
มาตัวนึง อ๋อ หัวกุ้งยังไงนี่
หัวกุ้ง เบี้ยนทอดให้เด็กหน่อย มันจะกลับกินเอง ดีดีดี
เฮ้ย
โอ้ หมึกสาย
หวานแฮง สมกับ 280 บาท
ตัวใหญ่นะครับ ซื้ออยู่อันสายไหม ถือว่าบ่แพงเด้ มันเป็นร้านขายส่งเปล่าวะ
ตลาดเอเชีย
ตลาด
เอซี
เอซี สายไหมครับ โอ้ย แซลมอนก็ซื้ออยู่หั่นล่ะ แซลมอนก็ซื้ออยู่ถัดมาหนึ่งพุ้นนะ เสียงละลูกกับหลาน ไป คำนี้ครับ ขออนุญาตบาดคำ
กุ้งน้ำ
อื้อหือ
นี่ดิ
เต็มคำ ไม่เอาละ ว้าย มา หวาน
อีกคำหนึ่ง
นอนได้อลูกเด้อ ครับพี่น้อง แกง ดี ครับ ตัวนี้ยังบ่ตายเลยตัวนี้ เห็นปะ ยังบ่ตายเลย เปิดน้ำแช่หลังเนาะ อย่างเลย ตัวนี้ครับ อันนี้ เหลือสามตัว ก็เอิ้นกุ้งหยังวะ กุ้งแม่น้ำเนาะ
กุ้งแม่น้ำ
จริงเหรอ
เออ เนื้อแน่นแฮงแกะบ่ออก
สดอีหลี แซลมอนเหลือบักหลาย
ครึ่งโลเนาะ ครึ่งโลกับ 500
ป้านอาวันสิกินเบิดพุ่นเนาะ แต่ว่าเบิดอยู่ดอกว่า <laughs> มาคำนี้มา ปิดท้ายคำนี้กัน เอา โอ้ย หัวมันกุ้งแม่ โอ้ย
เก็บไปทวน
เอาไปย่าง เอาไปอบนี่ครับ
โอ้ย โลละ 200 นะ ตลาดไทถูกกว่านี้แน่เลย
จักว่า ส่งท้ายกันในค่ำนี้ก็แล้วกันครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ทางช่องทางทางยูทูบครับ สำหรับช่องโหน่งคนอำนาจครับ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน มา ไงดีกันนี่ เจ็บอีหลี ครับ